สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหว๋วสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีลับมีดกรีดยางของตาเทียบ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนใช้ได้ค่ะ วิธีขั้นตอนการลับมีดกรีดยาง เฮ็ดจั่งใดแหน่ ทีแรก กะสำหรับมือใหม่เด้อค่ะ อันนี้ยายแหว๋วลงคลิปให้สำหรับมือใหม่ที่กรีดยางทุกมื้อนี้แหละ แต่ว่าบ่ทันรู้จักเทคนิคการลับมีด ไปรับชมตาเทียบได้เลยค่ะ
ครับ มื้อนี้ผมตาเทียบสิมานำเสนอวิธีการลับมีดกรีดยาง อันดับแรก อุปกรณ์ที่เฮามีก็คือ นี่ครับ หินลับมีด หินละเอียด หินดำครับ ก่อนเฮาสิลับ เฮาก็ต้องมาทำความรู้จักซะก่อนว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาซื้อมาใหม่ๆ จั่งซี้นี่ มันสิมีคมครับ มันสิเป็นเหลี่ยม เฮาก็ต้องลบคมมันออก เพื่อให้มันเป็นรูปวงรี คือคมของมัน แล้วก็เฮาก็ต้องถู หินนี่มันสิบ่ละเอียดครับ เฮาต้องถูกับหินหยาบซะก่อน เพื่อสิให้มันละเอียด แล้วเฮาก็จั่งสิไปลับมีดได้ครับ นี่คือหินหยาบที่ผมสิเอามาลับหินละเอียดก้อนนี้ครับ นี่คือหินหยาบ ผมสิมาลับให้มันเป็นลักษณะ เดี๋ยวไปชมเลยครับ ครับ ก่อนนี้เฮาก็ต้องใส่น้ำซะก่อนครับ เอาน้ำใส่ น้ำใส่หินเฮา แล้วเฮาก็สิมาถูจั่งซี้ก่อนครับ นี่ ถู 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 ถูเพื่อว่าสิให้มันหน้ามันเรียบ มันละเอียดเสมอกันดีครับ เวลาเฮาไปลับมีดกรีดยาง ก็สิถูทั้งสองด้านล่ะครับ ถูแบบนี้แหละครับ ถูไปเรื่อยๆ จนกว่าหน้าหินละเอียดเฮาสิเรียบครับ แล้วเฮาก็ต้องถูคมตัวนี้ครับ คมน้อยๆ นี่ เหลี่ยมของมันนี่ครับ ถู ถูลักษณะนี้ครับ ถูไปเรื่อยๆ จนกว่าเฮาสิได้ความพอดีของมัน ที่หินละเอียดหินดำที่เฮาถูกับหินหยาบแล้ว ให้มันได้ลักษณะนี้ครับ นี่มันคล้ายๆ วงรี ให้มันได้ลักษณะนี้ครับ เพื่อว่าเวลาเฮาไปถูกับร่องมีด มันสิได้ลงร่องมีดได้พอดีครับ ถ้าเฮาบ่ถูคมหรือถูเหลี่ยมมันออก มันก็สิเป็นเหลี่ยม เฮาถูร่องมีด เฮาสิถูบ่ได้ นี่ครับ การแต่งหินละเอียดที่เฮาไปถูมีด ครับ นี่หินเฮาแต่งแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไปชมการลับมีดกันได้เลยครับ นี่ก็คือมีด โอ้ นี่คือหิน ขอโทษครับ นี่คือหินละเอียดที่เฮาแต่งไว้แล้วเมื่อกี้นี่ครับ นี่ก็คือมีดกรีดยาง มีดของผมนี่ ผมใช้มีด 75 องศาครับ มีดกรีดยางผม ผมใช้มีด 75 นี่ครับ มีด 75 องศา อุปกรณ์ที่ลับมีดก็ นี่คือโต๊ะนั่งลับมีดผมครับ ผมสิเฮ็ดลักษณะนี้ เพราะว่านั่งเฮาก็สิบ่ได้ปวดหลังปวดแอว เฮาก็สิได้ลับง่ายครับ นี่ก็น้ำครับ ไปเบิ่งวิธีลับมีดกันเลยครับ ครับ นี่วิธีลับมีดครับ เฮาสิวางมีดลงไปหม่องที่เฮาวางไว้นี่ครับ ตีไว้นี่ เฮาก็วิธีลับมีด เฮาก็สิเอียงหินเล็กน้อยครับ ถูลงไปจั่งซี้ครับ ถูนี่เขาเอิ้นแก้ม นี่แก้มมีดด้านในครับ เฮาถูแก้มมีดด้านใน ถูลงไปจั่งซี้ครับ ถู เฮาถูลงอย่างเดียวนะครับ เฮาอย่าดึงขึ้นมา เฮาอย่ากระชากกลับคืนครับ เฮาถู ถูลงไปอย่างเดียวครับ ถู ถูแก้มด้านใน เพื่อว่าสิบ่ให้มันมีพุงมีดหม่องนี้ครับ เฮาต้องถูเสมอ ถูทุกมื้อ เฮาลับมื้อใดเฮาก็ต้องถู เพื่อบ่ให้ตัวนี้เป็นพุง ถ้าเฮาบ่ถูจั่งซี้ มันสิมีพุงมีดครับ เขาสิเอิ้นพุง ตัวนี้พุงมีด มันสิมีพุง เวลาเฮาถูแก้มด้านในแล้ว เฮาก็สิมาถูแก้มด้านนอก นี่คือแก้มด้านนอกครับ แก้มด้านนอก เฮาก็สิวางมีดจั่งซี้ครับ เฮาก็สิถู เอียงหินเล็กน้อยครับ ถู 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 จนกว่ามันสิคมครับ ถูลง ถูลงไปจั่งซี้ ถูไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิคม และเวลาถูแก้มด้านนอก ด้านในแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิมาถูแก้ม มาถูร่องเดือยครับ อันนี้เขาเอิ้นเดือย หรือหน่อ หน่อมีด นี่หน่อมีด หรือเขา บางคนก็สิเอิ้นเดือย บางคนก็สิเอิ้นหน่อ เวลาเฮาถูหน่อลับหน่อ เฮาก็สิเอียงหินเล็กน้อยครับ เอียงหิน เพื่อว่าหินด้านนี้ก็ให้มันมาชิดแก้มด้านใน ให้มาชิดแก้มด้านใน เฮาก็สิถู ถูลงไป ถูลงไป ถู ถูลงไป ลักษณะนี้ครับ อย่าดึงกระชากกลับคืน เพราะว่ามันสิถืกคมมีด มีดเฮาก็สิบ่คม มันก็สิเป็นคมพันคมหยัง เฮาก็ต้องถูลงไป ถูลงไปอย่างเดียวครับ ถูลง เฮาเอียงหินนำเล็กน้อย เพื่อว่าสิให้มันเป็นคล้ายๆ ใบกบ มีดเฮาให้มันได้ลักษณะใบกบครับ เฮาถูลงไป เวลาถูร่องในแล้ว เฮาก็สิมาถูร่องนอก นี่คือร่องนอก หินตัวนี้เฮาก็สิมาชิดกับแก้มด้านนี้ เฮาก็สิวางหินลงไป เอียงหินคือกันล่ะครับ เอียงลงไป เฮาก็สิถู ถู ถูลงคือกันครับ ถูลงไปแบบนี้ ถูจนกว่ามันสิคม เวลาเฮาถูได้ที่แล้ว เฮาก็สิมาถูด้านนอกได้บัดครับ ถูด้านในแล้ว เฮาก็ต้องมาถูด้านนอก วิธีลับด้านนอก เฮาก็สิวางหินชิดกับแก้มด้านนอก เฮาก็สิถูไปจั่งซี้ครับ ถู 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 ถูไปนำมีดครับ ไปนำลักษณะมีด ถูไปเรื่อยๆ ถู ถูไปเรื่อยๆ ถู ถูไปนำลักษณะของมีดครับ ถู เฮาถูจั่งซี้ครับ เวลาลับคม เพราะว่า เฮาถูด้านในแล้ว คมมันก็สิมาอยู่ด้านนอก เพื่อว่าเฮาถูด้านนอก เฮาก็สิลับคมให้มันได้ละเอียดได้เต็มที่ เฮาก็สิถู ถูไป นี่แหละครับ คือวิธีการลับมีดของผม ที่ผมไปอบรมมา ผมเรียนรู้มา ครูเพิ่นก็บอกมา ลักษณะนี้ นี่คือการลับมีดที่ถูกต้องครับ หน่อก็ให้มันได้ลักษณะนี้ครับ นี่คือหน่อมีดให้ได้ลักษณะนี้ ถ้าเฮาถูมีดได้คมดี เฮาก็สิตัดง่าย ยางเฮาก็สิออกดีครับ นี่คือมีดที่ผมลับแล้วเรียบร้อยครับผม การเสนอคลิปลับมีดมื้อนี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจเกษตรกรมือใหม่กรีดยางลับมีดบ่เป็นก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งอีกเทื่อก็ได้ครับ ผมสิสาธิตให้เบิ่งครับ จบไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ